การเตรียมหลุมสำหรับปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ขนาดใหญ่นะคะ อันนี้เราจะขุดหลุมกว้าง แปดสิบ เซนติเมตร ลึก หกสิบ เซนติเมตร จะทรงกลมหรือเหลี่ยมก็ได้นะคะ เราจะรองก้นหลุมด้วยฟางข้าว ปุ๋ยคอก แล้วก็ยาปรับสภาพดินนะคะ ความเป็นกรดเป็นด่าง เราจะใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยผสมกับฮอร์โมนนะคะ เป็นการขั้นตอนการเตรียมก้นหลุม เตรียมหลุมสำหรับปลูกต้นไม้ใหญ่ ในขั้นตอนนี้จะสำคัญมากนะคะ เพราะเราจะต้องเตรียมกักตุนสารอาหารฮอร์โมนต่างๆนะคะ ไว้ให้กับต้นไม้นะคะ แล้วเราก็หมักใส่น้ำหมักทิ้งไว้วันสองวันนะคะ ทิ้งเช้าเย็นก็ได้นะคะ วันละรอบก่อนที่ต้นไม้จะนำต้นไม้มาปลูกนะคะ เมื่อต้นไม้มาถึงนะคะ จะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ อันนี้จะเป็นต้นปาล์มนะคะ ปาล์มคอกเทล อายุต้นไม้อายุประมาณ ห้าถึงหก ปีนะคะ จะมีความสูงอยู่ประมาณ เจ็ด เมตรนะคะ เจ็ดถึงสิบ เมตรนะคะ ที่ขนส่งขึ้นรถมาวันนี้นะคะ นี่นะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กเราจะปลูกต้นแรกไว้ด้านหน้านะคะ ต้นปาล์มนะคะ เราเพาะเขาจะทำการเพาะปลูกในบล็อกนะคะ บล็อกบ่อปูนนะคะ ฉะนั้นเขาปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆจนโตขนาดนี้นะคะ จนความสูงขนาดนี้นะคะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ปีนะคะ การเพาะนะคะ ปลูกต้นปาล์ม เขาจะปลูกในบ่อเป็นบล็อกนะคะ เป็นบ่อปูนนะคะ เป็นบล็อกเลยกว้างเท่านี้ยาวเท่านี้นะคะ กำหนดเลยนะคะ ส่วนมากก็จะใช้ แปดสิบคูณแปดสิบ หรือ หกสิบคูณหกสิบ นะคะ เซนติเมตรนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ เอ่อ ปลูกในบล็อกปูนประมาณ หก ปีนะคะ ได้ความยาวประมาณ แปดถึงสิบ เมตรนะคะเนี่ย เมื่อเราจะนำต้นปาล์มมาปลูกลงดินนะคะ เขาก็จะทำการทุบบ่อบล็อกนะคะ บล็อกปูนที่เราปลูกต้นปาล์มไว้นะคะ รากเขาก็จะยาวอยู่ อยู่ในบล็อกนั่นแหละนะคะ เขาก็จะขดอยู่นั่นแหละ รากเยอะเลยนะคะ เกาะกันเป็นเวลานานๆนะคะ เขาจะไม่รากเขาจะไม่ได้ชอนชัยไปตามสะดวกหรือตามธรรมชาติ เพราะเขาถูกขดบล็อกไว้ในบ่อปูนนะคะ ก็เวลาเราทุบบ่อปูนออก รากเขาก็จะเกาะกันเป็นก้อนเลยนะคะ เราก็จะยกลงมานะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในหลุมที่เราเตรียมปลูกนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องทำการกักตุนสารอาหารต่างๆ โปรตีน ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกนี่ก็โอเคแล้วนะคะ เพื่อให้เขาได้รับสารอาหาร รากเขาก็จะแตกขยายออกไป ออกไปหากินไชชอนไปกับพื้นดินที่เราปลูก ต้นเขาก็จะงอกงามนะคะ ก็จะสวยงามนั่นเองนะคะ เมื่อเราปลูกเสร็จนะคะ เราก็จะทำการค้ำยันนะคะ โดยใช้ไม้มาล็อกนะคะ ผูกเชือกเพื่อไม่ให้ต้นเขาดิ้นแล้วก็เอ็นไปตามลมนะคะ จนกว่าเขาจะแข็งแรง เราถึงจะถอดไม้ค้ำยันต่างๆออกนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าบ้านสวนป้าอ้อยเองนะคะ ที่ปลูกวันนี้ปลูกต้นไม้ต้นปาล์มเพิ่มนะคะ ปกติที่บ้านสวนก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ ต้นประดู่ ต้นแต้ ต้นไม้แดงนะคะ เยอะแยะนะคะ แต่จะใช้ไม้ต้นปาล์มนะคะ ต้นปาล์มค็อกเทลเข้ามาเสริมความสวยงาม ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า